ปันปัน สวัสดีค่ะ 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 หนูชื่อเด็กหญิงปันปัน ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงปวาริสาอิสรานันท์ พ่อของหนู แต่ส่วนใหญ่พ่อจะไม่ว่าง
ปันปันถ้าลูกได้ดูตอนโตนะลูกแม่มันตอแหลนะลูก พ่อแม่งเลี้ยงน้องตลอด
โอ้โห
ใช่ไหมเนี่ยดูก็รู้ว่าน้องชอบพ่อใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ไหม
แต่น้องก็จะรู้ว่าใครตอแหล
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเดิน
หนูชอบเล่นกับพ่อเพราะพ่อตลกไม่ค่อยมีสาระ
จ้ะดัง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 
นะคะ ปันปันก็เริ่มถือของเล่นเองอีกแล้วค่ะ น้องเริ่ม จะหัดถือนะคะ อันนี้ก็3 เดือนกว่านะ ดูดิเอา
ยังไม่4 เดือนเหรอปันปันนี่
11 นี้ 11 นี้4 เดือน
อ๋อ
ปันปันเด็กหญิงชวันปันโบกมือบ๊ายบายโบกมือทักทายเดี๋ยว FC บัดดีบัดดี บัดดีปันปัน ปันปันบัดดีค่ะ ปันปัน สวัสดีค่ะ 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 หนูชื่อเด็กหญิงปันปัน ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงปวาริสาอิสรานันท์ พ่อของหนู กินแล้วก็เล่นเกม
เสียหมด ตอนกูทำงานไม่ถ่ายกันเนาะ
หนู ก็นอนดู อันนี้พ่อ ถ้าทุกคนรู้จัก เขาเป็นดาราดังเป็นยูทูบเบอร์
ดาราดัง ว้าว เสียวงการหมด
แต่ตอนนี้
เขาเป็นยาจก มึงอย่าหัวเราะดังดิ ไฮว่าไงลูก เนี่ย
ว่างๆพ่อก็จะมาเล่นกับหนู แต่ส่วนใหญ่พ่อจะไม่ว่าง
ปันปันถ้าลูกได้ดูตอนโตนะลูกแม่มันตอแหลนะลูก พ่อแม่งเลี้ยงน้องตลอด
โอ้โห
ใช่ไหมเนี่ยดูก็รู้ว่าน้องชอบพ่อใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ไหม
แต่น้องก็จะรู้ว่าใครตอแหล
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว
หนูชอบเล่นกับพ่อเพราะพ่อตลกไม่ค่อยมีสาระ
จ้ะดัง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 
ก็แค่หนูชื่อปันปัน
ขอให้เก๋าดิ เก๋าฮะแกเก๋าเหรอฮะ
ดูพ่อทำหนู
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ทุกคนดูพ่อทำหนู หนูรักพ่อขนาดไหนทำไมพ่อต้องทำหนูขนาดนี้
เป็นไรเนี่ย ดูลูกยังงงเลย หายจะไปได้ไงอะ เมื่อลูกโตตอนนั้นจะปี 2030 ใช่ไหม
ใช่
จำไว้นะลูกอิสบะไฮอะ ดัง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 อ่ะถือลูกถือ
ปันปันถือ
กลัวฟาดหน้าชิบหายหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวหรอกมันก็แค่เจ็บแล้วก็หาย
เหรอโอเค
มันก็ต้องมีบ้างแหละ
เอาแล้วเอาแล้ว อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันและช้ำใจ ลองคิดใครควรเราเหมือนกันหลายอย่าง ปันปันชอบร้องเพลงโตมาอาจจะเป็นนักร้องก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ลูกต่อคนเก่งไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้ขอเป็นคนดีก็พอนะจ๊ะลูก
โอ้โหคำพูดสวยหรู
นอนดูดม้าทุกวัน นอนดูดม้าทุกวัน เล่นกัญชาบ้างอะไรบ้างนะลูก มันเที่ยวให้
ปันปัน เดินมาเร็วปันปัน ปันปัน เดินมาเร็ว มาเร็วบึ้นบึ้นเร็ว บึ้นเร็ว บึ้นบึ้น บึ้นบึ้น มาเร็ว เขาให้เดินหน้าเดินถอยหลังทุกทีเลยนะ ปันปัน มาหาแม่เร็ว อัจฉริยะเช็คปากคน ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ปันปัน ปันมาเร็ว เอาเดินมา ปัน ทางนี้ลูกทางนี้ ปันปัน ทางนี้ปัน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 ทางนี้ ปันปันวาย ลูกค้า ปันปัน ปันปันจ้าจ้า อันนี้เรามาดูปันปันหัดเดินนะคะปันปัน มาลูกเดินมาเร็ว เดินมาเดินมาเร็ว ปันหัดเดิน เร็วลูกเดินมาเร็วเดินมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาหาแม่เร็ว เออมาตามมาตาเดินเดินเร็ว มาเร็วมาเนี่ย อ่ะ มาเร็วเดินมาเร็ว เดินเลยเห็นไหมปันปันเดินเร็วเดินแล้ว เร็วมาเร็วปันปัน เออ ปัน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 เดินมาเร็ว ปันปัน ปันปัน มีเขากระดึบกระดึบ กระดึบเท้า เย่ปันปันเดินได้แล้ว เอา เข้าไปหาของแล้วลูกพังพัง พังพัน ทางนี้ลูกทางนี้ออกมาทางนี้เดี๋ยวของพังหมด พังแล้ว